สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็จะมาทำแบบฝึกหัดในชุดพัฒนาอัจฉริยะ คิว เอส กันเหมือนเดิม แต่ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดเนี่ย เดี๋ยวก็จะให้เด็กๆเนี่ยไปฝึกอ่านตัวเลขกันก่อน จาก ศูนย์ ถึง ยี่สิบ เราจะอ่านเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แต่วันนี้เราจะอ่านแบบไม่สะกดนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปอ่านกันเลยค่ะ
Zero, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty.
เด็กๆจ๋าต่อไปให้เด็กเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบห้า นะคะ คำสั่งของหน้านี้เนี่ยเขาบอกว่าให้เด็กๆสังเกตสถานการณ์การซื้อของของน้องแก้วอ่ะจากนั้นให้เด็กๆไปเขียนกาถูกลงในวงกลมของภาพที่เป็นการแก้ปัญหาที่เหมาะสม ก่อนอื่นเรามาดูภาพของน้องแก้วด้านบนกันก่อนนะคะวันนี้น้องแก้วไปซื้อขนมที่ร้านค้า ดูซิว่าน้องแก้วซื้ออะไรบ้าง น้องแก้วซื้อไอศครีม สิบห้า บาทซื้อขนมอีก สิบ บาท รวมแล้วเป็น ยี่สิบห้า บาทนะคะ เด็กๆจ๋า แต่ให้เด็กๆลองดูซิว่าน้องแก้วเนี่ยมีแบงค์อะไรอยู่ในมือ อ่า แบงค์ยี่สิบ เอ๊ะ เด็กๆจ๋า เมื่อกี้เราอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษตัวเลข ยี่สิบ ภาษาอังกฤษเราอ่านว่าอะไรนะคะ twenty twenty ยี่สิบ เยี่ยมมากค่ะ เด็กๆจ๋า ตอนนี้น้องแก้วมีเงินอยู่แค่ ยี่สิบ บาทแต่ว่าค่าขนมทั้งหมดเนี่ย ยี่สิบห้า บาท แสดงว่าน้องแก้วมีเงินไม่พอ เด็กๆคิดว่าน้องแก้วต้องแก้ปัญหายังไงคะ ถึงจะเป็นการแก้ปัญหาที่เหมาะสม ให้เด็กๆลงมาดูที่ภาพด้านล่างนะคะ ระหว่างน้องแก้วเนี่ยไปขอเงินคุณแม่เพิ่ม หรือว่าภาพที่สอง น้องแก้วตัดสินใจ ซื้อเฉพาะไอศครีม ทำให้น้องแก้วมีเงินเหลืออยู่ห้าบาทเด็กๆคิดว่าภาพไหนคะที่เป็นการแก้ปัญหาที่เหมาะสม อ่า ภาพที่สองให้เด็กๆกาถูกลงไปเลย เราต้องรู้จักใช้เงินนะคะ ดูซิว่าน้องแก้วมีเงินเหลือห้าบาทไปหยอดกระปุกออมสินด้วย ต่อไปให้เด็กๆเปิดหน้าที่ ยี่สิบหก นะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆสังเกตภาพอีกเหมือนกัน แต่รอบนี้เขาให้เด็กๆสังเกตตำแหน่งของสิ่งของต่างๆนะคะ อ่ะเรามาดูซิว่าวันนี้น้องกล้าไปซื้ออะไร เด็กๆจ๋าเด็กๆลองดูในร้านค้าซิว่ามีของอะไรอยู่บ้าง อ๋อมีเสื้อยืด แล้วก็มีอะไรอีกคะ มีตุ๊กตาหลายแบบเลย มีทั้งหมีแพนด้า ฮิปโป แล้วก็มีตุ๊กตาเสือตัวเล็กด้วยใช่ไหมคะ อ่าเด็กๆจ๋าต่อไป เรามาดูคำสั่งของด้านล่างนะคะ ข้อแรกข้อที่คุณแม่กำลังชี้อยู่ เขาให้เด็กๆเขียนวงกลมล้อมรอบภาพที่มีตำแหน่งอยู่ด้านบนสุด น้องดูที่ตัวเลือกสิคะ ก็จะมีเสื้อยืดที่เป็นรูปม้าลายนะคะ แล้วก็มีตุ๊กตาเสือ แล้วก็เสื้อยืดที่มีแขนสีแดง น้องลองดูซิ สิ่งของสามสิ่งนี้เนี่ย อันไหนอยู่ด้านบน ก็จะมีเสื้อยืดสีขาวที่เป็นรูปม้าลาย แล้วก็เสื้อยืดที่มีแขนสีแดงใช่ไหมคะ ที่วางอยู่ด้านบน ให้น้องวงกลมเลยค่ะ ต่อไปลงมาดูอีกข้อหนึ่ง เขาบอกว่าให้เด็กเขียนวงกลมล้อมรอบภาพสิ่งของที่อยู่ด้านล่างสุด เราลงมาดูที่ตัวเลือกด้านล่างนะคะ ก็จะมีของเล่นที่เป็นยีราฟ แล้วก็ตุ๊กตาหมีแพนด้า แล้วก็เป็นตุ๊กตาฮิปโป เด็กๆลองสังเกตจากภาพด้านบนสิคะ ว่าอันไหนอยู่ด้านล่างสุด อ่า ก็จะมีตุ๊กตาหมีแพนด้าและตุ๊กตาฮิปโปใช่ไหมคะ ให้เด็กๆวงกลมลงไปเลยลูก เด็กๆจ๋าต่อไปให้เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ หน้านี้เนี่ยก็จะพาเด็กๆมาเล่นเกมวงล้อแสนสนุก เขาบอกว่าให้เด็กๆเขียนวงกลมล้อมรอบภาพคำตอบที่สัมพันธ์กับภาพที่กำหนด เรามาดูวงล้อที่หนึ่งนะคะ วงล้อที่คุณแม่กำลังชี้อยู่ คุณแม่จะเริ่มจากส้มนะคะ ส้มที่คุณแม่กำลังชี้อยู่นะลูก ก็จะมีส้ม สับปะรด แอปเปิ้ล มะม่วง แล้วก็จะเริ่มที่ส้ม สับปะรด แอปเปิ้ล เอ๊ะ เด็กๆลองดูดีๆนะ อะไรคะที่อยู่หลังแอปเปิ้ล มะม่วง เยี่ยมมากค่ะ ให้เด็กๆวงกลมไปเลยลูก ต่อไปวงล้อที่สองนะคะ คุณแม่จะเริ่มจากส้มโอนะลูก ส้มโอที่คุณแม่กำลังชี้อยู่ ก็จะมีส้มโอ สตรอเบอรี่ มังคุด ทุเรียน แล้วก็จะเริ่มที่ส้มโอ สตรอเบอรี่ มังคุด อะไรหายไปคะ ทุเรียน วงกลมทุเรียนเลยลูก ต่อไปวงล้อที่สามนะคะ มันจะเริ่มจากส้มนะคะ ก็จะมีส้ม มังคุด ทุเรียน สตรอเบอรี่ แล้วก็จะเริ่มเป็นส้ม มังคุด ทุเรียน อะไรหายไปคะ เยี่ยมมากค่ะ สตรอเบอรี่หายไป ให้เด็กๆวงกลมเหมือนของครูแป้งเลยนะคะ เด็กๆจ๋า วันนี้เราก็ทำแบบฝึกหัดกันเสร็จแล้วนะคะ วันนี้ครูแป้งมีคำศัพท์น่ารู้ เรื่องผลไม้มาฝากเด็กๆด้วย ให้เด็กๆไปฝึกอ่านนะคะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ P O M E L O Pomelo ส้มโอ P I N E A P P L E pineapple สับปะรด A P P L E apple apple O R A N G E orange ส้ม M A N G O mango มะม่วง M A N G O S T E E N mangosteen มังคุด S T R A W B E R R Y strawberry strawberry D U R I A N durian ทุเรียน เด็กๆจ๋า เดี๋ยวเราจะมาอ่านกันอีกหนึ่งรอบนะคะ แต่รอบนี้เราจะอ่านแบบไม่สะกดเหมือนเดิมนะคะ
Pomelo, apple, pineapple,
Orange.
mango, mangosteen, durian, strawberry.